คราวนี้เรามาดูสิทธิบัตรกันบ้างนะสิทธิบัตรถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเราบ้าง นะฮะเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิบัตรเนี่ยถามว่าใครยื่นจดสิทธิบัตรได้บ้าง ครับใครยื่นจดได้บ้างก็จริงๆก็ใครก็ตามนะที่เป็นผู้ที่คิดค้นนะฮะหรือว่าประดิษฐ์ เทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรสักอย่างขึ้นมานะฮะที่เป็นไปตามเงื่อนไขก็สามารถยื่นจดสิทธิบัตรได้ นะครับสิทธิบัตรนะฮะ มันคุ้มครองอะไรบ้างนะครับคุ้มครอง จำง่ายๆคือ keyword คือ product กับ process นะผลิตภัณฑ์หรือว่า กรรมวิธีกระบวนการกลไกนะ product หรือ process นี่คือสิ่งที่สิทธิบัตรการประดิษฐ์ให้ความคุ้มครองนะครับเงื่อนไขคืออะไรนะฮะเงื่อนไขที่หนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่าไอ้สิ่งที่เราคิดขึ้นมานั้นเนี่ย ต้องมีความใหม่ในโลก นะมีความใหม่ในโลกไม่ใช่ใหม่เฉพาะประเทศไทยนะฮะใหม่ในโลกนะครับสองคือต้องมีความซับซ้อนมากพอนะมีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นสามารถแก้ไข ปัญหาทางเทคนิคอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ปัจจุบันยังไม่มียังไม่ถูกแก้ไขนะครับแล้วก็สามคือต้องสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมได้นะครับอันนี้คือเรื่องของสิทธิบัตรการประดิษฐ์ถามว่ามันเกี่ยวข้องกับเราอย่างไรเดี๋ยวผมมีตัวอย่างช่วงหลังให้ดูด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกลไกของเครื่องยนต์นะฮะกลไกของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเรื่องของกรรมวิธีนะฮะในการผลิตยารักษาโรคนะครับหรือว่ากระบวนการผลิตวัคซีนนะเครื่องมือในการถนอมอาหารต่างๆพวกนี้อาจจะจดเป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์ได้นะครับ แล้วคราวนี้ถ้าสมมุติว่าอนุสิทธิบัตรหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะเมื่อกี้ผมพูดถึงสามเงื่อนไขใหม่มีขั้นการประดิษฐ์ ประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงื่อนไขที่สองนะเงื่อนไขที่สองที่หายไปคือขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นก็คือมีความใหม่แหละแล้วก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะครับอันนี้จะกลายเป็นอนุสิทธิบัตรนะครับมันก็จะลดเลเวลลงมานะอายุความคุ้มครองของตัวสิทธิบัตรใหญ่สิทธิบัตรการประดิษฐ์ maximum ยี่สิบ ปีแต่ตัวอนุสิทธิบัตรนะอนุสิทธิบัตรคือสิบปีก็คือลดลงมาครึ่งหนึ่งนะ maximum สิบ ปีนะครับ อันนี้ใส่ให้มาเป็น reference นะฮะว่าอะไรจดได้จดไม่ได้บ้างหลักหลักง่ายๆก็คือว่าอะไรที่เราดึงออกมาจากธรรมชาติโดยตรงนะจดเป็นสิทธิบัตรไม่ได้ นะครับดึงออกมาจากธรรมชาติโดยตรงนะพวกจุลชีพสมมติว่าผมเดินเข้าป่าไปแล้วเจอ พืชอะไรสักอย่าง ขึ้นมานะ เราจะเอาพืชนั้นมาจดเป็นสิทธิบัตรจดไม่ได้ นะครับกลไกกฎเกณฑ์นะฮะทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ไม่ได้นะวิธีการ วินิจฉัยบำบัดรักษาโรคมนุษย์หรือสัตว์จดไม่ได้นะครับ สิทธิบัตรเหมือนกันนะฮะจดที่ไหนคุ้มครองที่นั่นนะจดที่ไหนคุ้มครองที่นั่นก็ถ้าสมมุติเราเรารู้อยู่แล้วนะฮะว่าเรา สามารถที่จะคิดค้นอะไรขึ้นมาสักอย่างที่เป็น เป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมนะที่จดเป็นสิทธิบัตรได้แล้ว เรามองว่าตลาด ของไอ้สิ่งที่เราคิดขึ้นมานั้นเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเฉพาะประเทศไทยนะฮะอาจจะมีตลาดอื่นด้วยเราก็อาจจะนำนะสิทธิบัตรนั้นเนี่ยไปจดในต่างประเทศได้นะโดยที่มีระบบอำนวยความสะดวกที่เรียกว่า พี ซี ที นะ Patent Cooperation Treaty นะฮะก็คล้ายๆกับ Madrid นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของสิทธิบัตรนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจตรงนี้ก็ สอบถามเพิ่มเติมได้มันก็จะมีเงื่อนไขอื่นๆอีกนะฮะที่ต้องมาคุยกัน อันนี้ผมยกตัวอย่างนะเวลาเราพูดถึง Creative Economy นะฮะการสร้างสรรค์นะครับอันนี้คือตัว ทรี ดี Printer นะฮะ ทรี ดี Printer เนี่ยมี มีคนยื่นจดที่เอ่อ ยู เอส พี ที โอ นะฮะก็สำนักสำนักงานเอ่อสิทธิบัตรของสหรัฐเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะหนึ่งเก้าเก้าสอง มีคนยื่นจดสิทธิบัตรอันนี้ไว้นะฮะ ทรี ดี Printer นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปสืบค้นดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอ้ตัว ทรี ดี Printer มันมีอยู่แล้วก็จริงนะฮะแต่ว่ากลไก กระบวนการอื่นๆที่จะทำให้ตัว printer นี้มันสามารถฟังก์ชันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมันก็มีคนจดสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องมากมายเป็นร้อยเป็นพัน นะครับอีกเป็นร้อยเป็นพันนะครับ อันนี้ก็เห็นนะถึงความเชื่อมโยงนะครับ กับตัวของเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะที่ขับเคลื่อนด้วยผลงานนะที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทาง ศิลปะงานสร้างสรรค์ นะครับ อันนี้อันนี้เป็นอนุสิทธิบัตรนะอนุสิทธิบัตรสิ่งที่เขายื่นจดขอถือสิทธิ์ก็คือจะเป็นเรื่องขององค์ประกอบของสีย้อมผ้านะฮะสีย้อมผ้านะก็สามารถจดเป็นสิทธิบัตรได้นะครับถ้ามันตรงตามเงื่อนไขรวมไปถึงกรรมวิธีนะฮะ การใช้องค์ประกอบ ต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับการย้อมผ้า การย้อมผ้า ทั้งหมดเหล่านี้ที่ผมโชว์เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมนะฮะสามารถไป search ดูได้นะครับว่าเฮ้ยมันมีใครจดอะไรที่ที่เราสนใจบ้าง นะครับหรือว่า เราเข้าง่ายๆเข้าไปที่ Google Patent ก็ได้ Google Patent เนี่ยก็จะเป็นฐานข้อมูลอันหนึ่งที่เขารวบรวมนะฮะข้อมูลสิทธิบัตรจากทั่วโลกนะฮะมาไว้ที่เดียวกันนะสมมติว่าเราอยากจะเราคิดว่าเราเราน่าจะสร้างสรรค์งานอะไรประดิษฐ์นะฮะ อะไรสักอย่างขึ้นมาได้เรามาเช็คดูก่อนว่ามีคนทำแล้วหรือยัง นะครับถ้าเกิดว่ามีคนทำแล้วเราจะได้ไม่ต้องทำตามเขานะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคิดอะไรที่มันมีคนคิดไว้แล้วเนี่ย จะไปขอรับความคุ้มครองเป็นสิทธิบัตรก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องมีความหมายในโลกนะครับหรือว่า สมมุติว่าเราคิดที่จะ วิจัยพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้ว เรา ไปสืบค้นนะฮะแล้วเราเห็นว่ามันมีคนทำแล้วเนี่ย เราก็อาจจะเอาของเขามาพัฒนาต่อยอดก็ได้นะพัฒนาต่อยอดก็ได้